สวัสดีทุกคนด้วยครับก็อยู่กับผม Zeronfex คนเดิมอีกแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Maximus ใช่ต่อจาก part ที่แล้วที่เราช่วยราชาออกมาได้ตอนนี้เราก็จะพาราชาหนีนะทุกคนเจอกับพวกเหล่าแมลงที่เราจะคอยขัดขวางเราอืมไปไปตอนมีหน้าที่ที่จะปกป้องราชาให้ถึงที่สุดแม้ว่าฉันจะตายก็ตามจริงตัวผมก็เกิดได้หลายรอบแล้ว เออไม่มีความซึ้งอะไรเลยสักนิด อืมอืมอืมไปแล้วอืมอย่ามาเกะกะไอ้พวกสวะนี่ ไอ้อืม อย่ามาเกะกะฉันมีหน้าที่ที่จะพาราชาหนีโอ้ยแม่งเต็มเลยว่ะ ตอนนี้พลังสายฟ้าผมยัง cooldown อยู่นะทุกคนยังใช้ไม่ได้งั้นก็ใช้ดาบจัดการมันแล้วกันดาบผมค่อนข้างแรงไงตอนนี้โอ้ย ถ้าเป็นดาบกับกากโง่ <laughs> แม่งโคตรยากอะบอกเลยไอ้ ไอ้ กระทืบซ้ำไอ้ไอ้ด้วงไม่ใช่ด้วงไอ้แมลงเต่าทองเฮ้ยระวังรถรถนี้ก็มี damage นะถ้าโดนชน อืมอืมอืม อืมไอ้พวกเนี้ยไม่ขนามือผมหรอกนี่แหละจิ้มแม่งเลย ไป เส้นทางยาวไกลทุกคนนี่นะ ไปไปไอ้พวกกุ้งไอ้พวกแมลงสาบทั้งหลายนี่นะ อืมอืม กระจอกไอ้พวกเนี้ย ไม่ ไอ้ไม่ ไปไปกันต่อเคลียร์กันหมดแล้วตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันสะพานมันจะพังได้ใช่ป่ะอืมงั้นผมต้องรีบเคลียร์แล้วรีบหนีไปเลย อืมเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆคิดเอง เห็นอะไรแวบเฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยโอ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 ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนผมไม่เคลียร์อะไรทั้งนั้นผมหนีก่อนตัวอะไรก็ไม่รู้ แม่งตัวโคตรน่ากลัวเลยอืมโอ้ยแง่งถอยไปอีกพวกแมลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะพานสะพานพังอืมอืมอืมถอยไปถอยไป ตรงนี้ต้องกระโดดเอ้าตกชิบหายแล้ว ลุกอืมไอ้โง่ ตกเออเอาตกอีกแล้ว ไอ้ ถอยไปไอ้พวก แมลงสาบทั้งหลายแกไม่มีวันที่จะแตะต้องราชาพวกนี้ได้ เขาคือผู้นำของประเทศชาติของฉันเอาเฮ้ย มันมันใกล้เข้ามาแล้วอ่ะ นี่ถอยไป ถอยไปก่อน เฮ้ยเอ้ยต้องรีบวิ่งแล้วอ่ะ ถ้าสู้อย่างนี้คงมีหวังโดนไอ้นั่นเหยียบตายแน่ ถอยไปโอ้ย อืมไอ้แมลงสาบแมลงสาบปะวะแมลงสาบหรือด้วงน่าจะเป็นด้วง มันไม่น่าใช่แมลงสาบแล้วสภาพเนี่ย ไอ้โอ้ยอืมอืมอืม ถอยหลีกหลีกทางหน่อยครับหลีกทางหน่อย คนกำลังจะพาราชาไปส่งปราสาทเฮ้ย อืม อืม เฮ้ย อ่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์ได้หมดละ หรือเปล่ายังไม่หมดเลยสะพานตกสะพานตก ราชามาแล้วครับ ตรงนี้ก็เจอกับ mini boss แมงมุม แมงมุมแก่ โคตรแก่เลยแมงมุมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมใช้พลังสายฟ้าหน่อยไม่นะพลังสายฟ้าฟาดแสนโวลต์ ตรงนี้ก็เป็นบอสแมงมุมนะคน มันก็เก่งนั่นแหละถ้าถ้าเราเวลแบบ ไม่มีของโกงๆนะเนี่ยนะเออ คือมันจะโคตรเก่งไงแต่ตอนนี้ผมฟาร์มมาหมดแล้วไงเออผมลืมเล่นเพลินไปหน่อย ลืมไปเลยว่าต้องอัดคลิปให้ทุกคนดู อืม ไม่คณามือหรอก เจ้าเออ พ่อเลือดถ้าแปลภาษาไทยนะ เลือดพ่อเออนี่ นี่อืมอืมอืมตายซะ ถอยไว้ถอยไว้ถอยไว้อย่ามายุ่งกับราชาอย่ามาเตะกับราชาอืมอืมมันเตะราชาผมเออเออไม่ โยนแม่งทิ้งเลยโอ๊ย ทำไมมันชุลมุนอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย พลังสายฟ้ารีบ cooldown เลยเข้าไม่ไหวแล้วเต็มเลยหรือว่าไหววะเฮ้ยไหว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 นี่ว่ะเรียบร้อย กระจอกมากเลยทุกคนโอ้ easy easy มากด่านนี้ จริงมันไม่ easy หรอกเออก็อย่างที่ผมบอกกันแหละอ่ะในเมื่อเวลามันเพิ่งผ่านมาแค่สี่นาทีเองงั้นผมจะขอแถมให้คนอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะเป็นด่าน แถมให้สักด่านสองสามด่านให้มันสักสิบนาทีจุดูจุใจไปเลยเออ นกฮูกยักษ์ chapter เจ็ดอืม เราจะขึ้นกี่นกเอ้ยลืมลืมลืมเราต้องตีตีพวกนี้เอาของ อืมไอพวกนี้มันมีเลือดให้เรานะถ้าฆ่ามันอะ มีเลือดไม่ก็ตังเนี่ยแหละเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ได้ตังค์นี่เตะแม่งกระเด็นเลย ได้ตังค์ได้ตังค์ ไม่ได้เลือดหรออยากได้เลือดเนี่ย มาถึงด่านนกฮูกยักษ์แล้วทุกคนนี่แล้วเราก็ได้พวกของมาเพิ่ม แม่สาวนักรบไอตัวนี้อะไรเนี่ย แม่งแม่งมีโล่ด้วยอืม โล่อากาศเฮ้ยอืม เฮ้ยไม่กันได้ตัวนี้ แต่โล่มันก็มีวันพังว่ะไม่ใช่ว่าไม่มีวันพังเลยโอ้ยสอยพวกธนูก่อนให้ลูกน้องเราสอยไปก่อนนะไอ้ธนู เฮ้ยมีธนูสองตัวเลยนี่หว่า นี่ อืม แม่งโอ้ย นี่ไปซะอีกโง่เอ้ยอืมอืมเรียบร้อย แตก ไป วิเจอเจอเจอตัวแจกเลือดแจกเลือดแจกเลือดใช่ไหมอืม อืมวิได้ละได้เลือดละ ตอนนี้ก็ มีศัตรูเก่าๆที่เราเคยเจอมาปรากฏตัวให้เห็น แล้วก็ศัตรูใหม่ที่ปะปนกันไป อืมอุ้ยอืม ตอนนี้ผมจะปกป้องราชาให้ถึงที่สุดเมื่อกี้อะไรอ่ะ มันหมุนดาบเหรอกี้เนี่ย ไม่รู้แต่ขอเกียร์พวกนี้ก่อน นี่โยนแม่งทิ้งเลยอืม โอ้แม่งมีแต่ตัวมีโล่ทั้งนั้นเลยวะมันกันการโจมตีได้อ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หมุนไม่หมุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่หมุนได้ด้วย ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่าตอนเล่นตอนนั้นผมไม่ได้สังเกตหรอ รู้แต่นี่ผมไม่เคยเห็นนะ นี่ยังเหลือตัวอะไรอีกวะ อ๋อไอ้นี่แม่งยังไม่ตายแทงซับแม่งในตายไหม เออ ตอนนี้เราก็ถึง Dark Warrior Clan นักรบ ความมืด ตัวดำปิ๊ดปีเนี่ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยนกเหรอ อืม ท่านนก ชื่อภาษาไทยไอ้โอ้ยเฮ้ยมันมีหลายตัวยังวะอืม อืมอืมโอ้ยมันขี้อะไรมันขี้อะไรขี้มันขี้อะไรเอ้ยเอ้ยแม่งขี้เป็นระเบิดด้วย โอ้ยปล่อยไม่อยู่เลย จัดการมันก่อนอย่าให้มันบินอย่าให้มันบินอืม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  อืม โอ้แม่งมีพวกมาเพิ่มด้วย เออเออ ขอรีบเคลียร์ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมาเรียกกันมังเสริมมาเพิ่มอืมอืมอืมกระทืบกระทืบเรียบร้อยแตก จบแล้วจบแล้วเหรอนี่แค่หกนาทีเองนะเออ แถมให้อีกสักสามด่านนะ อ่าแล้วตอนนี้เราก็ได้มาอยู่หมู่บ้านผีดิบ ใช่มันคือหมู่บ้านผีดิบนะทุกคน ซึ่งอาวุธไม่มีให้ผมซื้อแล้วผมซื้อไปหมดแล้ว
Take a look at my selection.
ตอนนี้เราเข้าสู่หมู่บ้านผีดิบแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปเราขออัพเวลก่อนนี่ผมอัพมาแล้วนะผมอัพพวกโชคอะไรอย่างนี้ดีกว่านี่ ไปบุกตะลุยกันหมู่บ้านผีดิบ เฮ้ยอย่าเล่นระเบิดวะมันไม่ดี มีเจสันเจสันเฮ้ย โอ้โหจะตาย แรงเนาะอุ้ย ต้องพลังสายฟ้าอะไรมั้ง มีตัวด้านบนด้วย ขอใช้พลังสายฟ้าก่อนเดี๋ยวตายไปมัมมี่มัมมี่ อืม โอ้ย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  อุ้ยอุ้ย ไอตัวอะไรเนี่ย อุ้ยอ่ะขนลุกขนพองไปหมดอ่ะขอเก็บเลือดก่อนแป๊บนึงอืม โอ้ยโอ้ย จัดการตัวนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่าอย่าอย่ายุ่งกับเพื่อนผมอืมเตะแม่งปิวเลยเตะแม่งคอหัก อืมกระทืบ ไปเรียบร้อย เก็บเลือดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าเจอศึกหนักน่าจะมาเยอะถ้าจำไม่ผิดมันจะมี แต่ตัวอะไรไม่รู้โคตรเยอะเลยอ่ะเจสันวะเออ แค่ฟาดทีเดียวแม่งเกือบตายหมดแล้วโอ้ยผมเห็น ตัวอะไรมันยืนอยู่งี้ เฮ้ยยืนทำไรเฮ้ย ยืนทำไรไอ้หนู ยืนทำไรอืมไม่กระโดดอย่ากระโดดนะจ๊ะไม่ชอบ เฮียไม่เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโดนโดนโยนทิ้ง ตาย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 ดิ คือนั่นแหละ ไปไปกันต่อทุกคนโอ้ ข้างล่างนี่อะไรเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ได้ ลูกสมุนเพิ่ม ไม่นะ อ๋อขอขอเลือดขอเลือดเออดีดีอย่างเงี้ยแหละเลือด นะขี่มังกรกันไปเลยเลยว่ะทุกคน มาผมมาถึงยังหน้าปราสาทแล้วทุกคน เฮ้ยเจสันอืมอืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งผุดขึ้นมาเต็มเลยเฮ้ย มันก็มีแค่สามตัวนี่หว่าจะผุดขึ้นมาเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อืม ต้องใช้พลังสายฟ้าสักหน่อย เรียบร้อย เยี่ยม เต็มเลยว่ะ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะต้องเคลียร์ให้หมดก่อนเยอะเยอะเกิน อืมอืม พ่นไฟใส่แม่งเลย อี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 จ้ามี เฮ้ยทำไรทำไรอืม ไอพวกผีดิบ ไปเดินทางกันต่อ ผมลงยังไงวะเอ้ยตัวอะไรเนี่ยผีพายผีพาย พายผีพายเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้เกือบตาย เกลียดไอ้พวกผีพายพวกนี้เลยมันมันโจมตียากอ่ะเออใช่ แต่มันสามารถโจมตีได้นะแต่มันโจมตียากแนะนำให้หนีดีกว่าพวกเนี้ยอย่าไปสู้มันเสียเวลา นี่ อืม โอ้ยเกมเกมก็เกมกระตุก เกมกระตุกชั่ววูบ อืม หมดตียัง ไม่หมดยังไม่หมด ไอ้ ตายแล้วไอ้ไอ้ง่างเอ้ย ไป เราเข้าสู่ปราสาทแวมไพร์ซึ่งมันเป็นปราสาท ปราสาทแวมไพร์ที่ไม่มีแวมไพร์เออ แต่มันมีสิ่งนี้มัมมี่ เห็นตัวปุ๊กลุกอย่างนี้อย่าอย่าดูถูกว่านะทุกคนมันมีโอ้ย อืมอืม ไม่ขนามือพวกผมหรอกดูพวกผมมากันกี่คนกี่ตีนนับดิ หลายตีเลย มาเฮ้ยมันเรียกพวกเหรอ ไอพวกลูกน้องจัดการไอ้มัมมี่นั่นไปแล้วกันเดี๋ยวเคลียร์พวกลูกกระจอกให้นี่ เห็นไหมใช้ลูกน้องให้จัดการพวก ให้จัดการหัวหน้ามันส่วนผมจัดการกิจี้ อ้าวกลับแล้ว เออมัน พองมันพองมันพองบวมมันบวมมันบวม ตัวโคตรอ้วนเลยเอ้ย โอ้ย แม่งเด้งดึงดังเด้งดึงดังเลย อืมอืมอืม อืมคลื่นดาบนี่เรียบร้อย แตกหนึ่ง โอ้โหแม่งแม่งโยคะใส่ด้วยเออแม่งหมุน โอ้ อุ้ยแม่งรอทุกคนเกือบตายแต่มันก็ตายแทน ก็เหลือไอ้นี่ตายไหมตายไหมเรียบร้อย แตกหมด แล้วเราก็ผ่านไปได้แบบชิวๆเออ ก็ต้องขอจบเกมแม็กซิมัสเพียงเท่านี้นะทุกคนแถมให้สามด่านนะเพราะเกมมันสั้นเออ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ให้ เดากันเองแล้วกันว่าจะเป็นคลิปอะไร